สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องห้องเรียนของเรา เด็กๆสังเกตไหมคะว่าห้องเรียนของเรามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหมนะ มีป้าย มีอะไรอีกคะ โอ้ มีนาฬิกาด้วย แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ มีผ้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใต้ผ้านี้มีอะไรอยู่ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มุมหนังสือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มุมหนังสือ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเปิดผ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ แทนแทนแทน ไหนคนหนึ่งนะ โอเค แทนแทนแทน ว้าว ที่มุมหนังสือมีอะไรอยู่บ้างนะ ไหนดูสิ อันนี้เรียกว่า หุ่นมือนักดับเพลิง ไหนเล่นยังไงนะ สวัสดีครับ ผมนักดับเพลิงครับ ถ้าอยากเล่นกับผมมาเล่นได้ที่มุมหนังสือนะครับ เด็กๆคะของเล่นทุกชิ้นมีที่อยู่ เด็กๆเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะคะ ไหนมีอะไรอีกนะ โอ๊ะ อันนี้เรียกว่าชุดร้อยเชือกกระดุม มีเชือกแล้วก็มีกระดุมค่ะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเล่นเสร็จแล้วให้เด็กๆเก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มุมต่อไปมีมุมอะไรอีก เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะ